สวัสดีค่ะทุกคนแพมเองค่ะ เดี๋ยววันนี้แพมจะมาเล่าให้ฟังว่าไปฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คือวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะ เช้าวันนี้แพมก็ได้ไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ ก็เป็นการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มเข็มแรกของแพมนะคะ พอไปถึงโรงพยาบาลปั๊บเขาก็ขอบัตรประชาชนเพื่อยืนยันข้อมูลนะคะ หลังจากนั้นเขาก็พาเราไปวัดความดัน หลังจากวัดความดันเสร็จเราก็จะได้รับวัคซีนนะคะ ก็เป็นวัคซีนที่เราเลือกไปของแพมก็เลือกเป็นซิโนฟาร์มนะคะตามเป็นยังไงเดี๋ยวแพมแปะรูปไว้ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นก็รอเรียกคิวแล้วก็ไปฉีดวัคซีนค่ะ ของแพมที่ฉีดก็คือจะเป็นแขนซ้ายนะคะ ตรงนี้ อ่า หลังจากฉีดก็พักดูอาการประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ถ้าไม่มีอาการอะไรก็กลับบ้านได้ หลังจากฉีดแล้วก็ประมาณ สอง ชั่วโมงหลังจากฉีดที่แพมรู้สึกนะคะ ก็คือจะมีอาการเจ็บเล็กน้อยบริเวณที่ฉีดวัคซีนนะคะ ก็คือตรงนี้ แต่ว่ามันก็เจ็บแบบแค่ปวดๆอะค่ะ แบบเล็กน้อยเล็กน้อยเอง ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ นอกจากนั้นที่รู้สึกได้นะคะ ก็คือจะมีผดแดงๆขึ้นตามขา แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะ แบบ ทายาหม่องไปแก้คันก็หายค่ะ อันนี้ของแพมฉีดเสร็จประมาณเที่ยงนะคะ จนถึงตอนนี้ประมาณหกโมงเย็น อาการที่เห็นก็คือมีประมาณนี้ค่ะ ส่วนคนอื่นๆนะคะ อย่างน้องชายแพมเนี่ย แพมอายุ ยี่สิบสาม ค่ะ ส่วนน้องชายอายุ ยี่สิบ ปีค่ะ น้องชายหลังจากฉีดประมาณ สอง ชั่วโมงก็รู้สึกว่ามี อาการตึงๆหัวนิดนึงค่ะ ปวดหัว แต่ว่ามันไม่ได้เป็นเยอะขนาดนั้นก็เลยให้เขาดูอาการก่อนนะคะ พักดูก่อน ถ้าเป็นเยอะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะลองกินยาดูค่ะ แล้วก็น้องก็บอกว่ารู้สึกง่วงค่ะ แบบรู้สึกเพลียๆง่วงๆ อยากจะนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนคุณแม่นะคะ คุณแม่อายุ สี่สิบแปด ปี หลังจากฉีดประมาณ สามสี่ ชั่วโมงก็รู้สึกว่า เอ่อ เพลียแล้วก็ง่วงเหมือนกันนะคะ ระหว่างทางกลับบ้านก็มีงีบหลับไปนิดนึงค่ะ ส่วนคุณพ่ออายุ สี่สิบแปด ปีเช่นกันค่ะ แต่คุณพ่อไม่ได้มีอาการอะไรค่ะ เอ่อ ไม่ ไม่ได้ง่วงหรือไม่ได้เพลียด้วยค่ะ ปวดหัวก็ไม่มี ส่วนคุณน้าของแพมนะคะ อายุ สี่สิบ กว่าก็รู้สึกว่ามีอาการน้ำมูกไหลค่ะ คือตั้งแต่ฉีดมาจนถึงตอนนี้ประมาณ หก ชั่วโมงค่ะ ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามี side effect อะไรที่น่าเป็นห่วงนะคะ ทั้งแพมแล้วก็คนในครอบครัวด้วย ราคาของซิโนฟาร์มนะคะ ก็อยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ บาทต่อโดสค่ะ ส่วนค่าพยาบาลของโรงพยาบาลกรุงเทพที่แพมไปฉีดก็ประมาณ สี่ร้อย บาทค่ะ ส่วนเข็มที่สองนะคะ เข็มที่สองฉีดหลังจากเข็มแรกประมาณ สี่ อาทิตย์ค่ะ ส่วนหลังจากนี้แพมกับครอบครัวเป็นยังไง เดี๋ยวแพมจะมาอัปเดตให้ทุกคนทราบอีกทีนึงนะคะ ส่วนใครฉีดแล้วเป็นยังไงบ้าง ถ้าอยากแชร์ก็สามารถมาเล่าให้ฟังกันได้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ